สวัสดีครับ วันนี้กันเกาจะพามาเยี่ยมชมสวน วงวิจิตรซึ่งเป็นสวนของย่าหล่องของเกาเองครับ เราไปชมข้างในกันเลยครับ
ตำบักแอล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  กันเกานี่อะไรลูกเนี่ย นี่อะไร
นี่นะครับคือลองกอง
ต้นอะไรนะลูก
ต้นลองกองครับ
อ้าวเมื่อกี้ใครมาเมื่อกี้รถใครมา
ไม่รู้ครับ
เอา
รถย่าหลองครับ
ไอ้นี่ต้นอะไรกันเกาเนี่ย
อะไรครับ
ทำไมลูกหล่นล่ะ ต้นอะไรครับนี่
ทุเรียน
ทุเรียนอะไรลูก
ทุเรียนของไฟภูเขาไฟครับ
เหรอ โอ้นี่ต้นเล็กๆนี่ดกจังเลยนะ ก็รีบเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวประมาณ กลางเดือนหน้าก็ได้ชิมแล้วเนี่ย ใครกันเก่าล่ะ
ย่าหลอก
เหรอ ผู้ดูแลสวนเหรอหรือเจ้าของสวน
เจ้าของ
เดี๋ยวเรามาเอาเลยเพราะว่า คนอยู่กรุงเทพไม่ต้องเอา อ่าคนอยู่บ้านก็จะเป็นเจ้าของสวนไปนะครับส่วนคนอยู่กรุงเทพไม่เกี่ยวนะครับ ส่วนนี้เป็นส้มโอนะฮะส้มโอก็ มีหลายต้นนะครับแต่ว่าเราก็จะ ปลูกไว้โชว์ข้างนอกนี่หมายถึงว่าข้างนอกก็จะมี นะส่วนข้างในก็จะเป็นโซนต่างหากนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของสวนทุเรียนวงวิจิตรก็คือ ที่นี่จะมี ต้นกันเกลาด้วยนะครับ เนี่ยฮะ มีหลายต้นนะครับ นั่นด้วยนะฮะ ก็ เป็นคุณย่าของกันเกลานะครับ ก็ต้องมีต้นกันเกลาด้วยนะครับ เป็นสวนเดียวนะครับใน แถบนี้นะฮะ ที่มี ต้นกันเกลานะครับ สวนวงวิจิตรนะครับ บ้านภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่คือผลผลิตบางส่วนของทุเรียนภูเขาไฟ สวนวงวิจิตรนะครับ ก็ แต่ละต้นก็มีกำหนดการเก็บต่างกันนะครับ ที่นี่เป็นสวนทุเรียนไร้สารนะครับ ก็
กลับไปบ้านเราอัน
กินทั้งมังคุดทั้งทุเรียนเลยฮะ
ก็หากันกินอย่างทุเรียน
เราจะเอามะม่วงอกร่องมาแลกทุเรียนครับ
อันจุ่มมันร้อนนั่นเด้ล่ะซุ่มมันร้อนนั่น
ก็นี่มะม่วงอกร่องอยู่หน้าได้นี่เล็กน้อยเก็บมาให้
เฮ็ดข้าวเหนียวหมูนแม่นี่
ครับเดี๋ยวเอาอันนี้นี่ เอามาฝากเพื่อนเดียวเนี่ยเพราะว่าเป็นกิน เพราะว่าเบียร์เราก็กินอยู่นี่แล้ว
โอ้ย คุณคือหยังนี่เพิ่นบ่เคยอยากมาเด้อ
เที่ยวจะเล่าแล้ว
คุณก็บ่ได้กินแล้วนะ
นี่นี่ครับ
ฮะ
กันเกา
เอามาฝากเพื่อนเดียวเนี่ยเพราะว่าเบียร์เราต้องมากินอยู่นี่แล้ว เราเห็นเรากินบ่เป็น
หา หาอะไรเอาออก
เออ
ใครมา
ไอ้ยังยังว่ามันสำมาแกะอยู่
ก็เขาอยู่บ้านบ่คะ
ก็เขาอยู่บ้าน ก็เขาอยู่นำแม่เพิ่น
เอ้าเราคือถอย เอาไม่ชวนไม่จูงมือคุณปู่มาด้วยลูก เอา ปู่ใครอ่ะ ปู่ใครนะ
ถูกกันเกาครับ
เอ้ย
พ่อของพ่ออยู่ไหน
ไปเก็บเอา
วันนี้เรากินเราชิมอะไรคุณกุ้ง
มังคุดนั่นบ่
ฮะ ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
มันกระแตกินเบิด
มังคุดไร้สารสวนวงวิจิตรใช่ไหม เดี๋ยว เราจะแพ็คส่งแม่ค้าด้วยนะครับส่วนที่เหลือแล้วก็จะกินนะฮะ
ทุเรียนนะว่ามัน
วันนี้เรามากินอย่างเดียวนะครับเราไม่ได้มาห่อนะฮะ ทุเรียนกลางเดือนหน้าเป็นต้นไป
มันจะเอาไปใส่หรอ
วันนี้เรามีนัดมาชิมมังคุดกันนะครับ เป็นมังคุดภูเขาไฟนะครับ ซึ่งตรงนั้นเป็นส่วนที่เราจะชิมนะฮะ
แต่ว่าเก็บ เก็บแนวนี้บ่งาม บ่เชื่อเขาแล้วเพราะว่ายางมันนะ
แต่ว่าส่วนที่เราจะ ส่งแม่ค้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ หมายถึงว่าเราจะเก็บ ที่ไม่แก่จนเกินไปนะครับแล้วก็มาบ่ม สักสองคืนนะครับ จะได้คุณภาพทั้ง ผิวด้วยทั้งเนื้อในด้วยนะครับ นี่ฮะ บ่มใส่กล่องไว้สักสองคืนนะครับผิวก็จะสวยแล้วก็ เนื้อข้างในก็จะหวานและกรอบนะครับ ส่วนถ้าลักษณะอย่างนี้ต้อง กินวันนี้เลยนะครับกินวันนี้เลย นะ นี่คือ
กินแม่กุ้ง
คุณภาพของ
กินกินละค่ะกินแล้ว
มังคุด ภูเขาไฟนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเงาะนะฮะ เงาะโรงเรียนเดี๋ยววันนี้เราเก็บเงาะแล้วก็มังคุดกันนะครับ เดี๋ยว ส่วนผมก็จะหากินกับต้นนี่แหละ ลูกเล็กลูกใหญ่บ้างนะครับ เอาเลือกกินเอานะฮะ กินสดๆครับ คนอยู่บ้านก็กินไปนะครับคนอยู่กรุงเทพก็ไม่ต้องกินนะครับ มันมีคนหนึ่งอยู่กรุงเทพมันกำลังดูกินอยู่ตอนนี้ อร่อยมากนะครับอร่อยมากนะครับ ได้เลย ได้เลยได้เลยได้เลย โอ้ยไหลแท้
ก็พวงข้างหน้าตัวเองน่ะมันสุกแล้วนั่น
นี่บอก
นั่นไงพวงนั่นเต็มเลยเห็นไหม
นี่บอก อืม อืม แบบว่า รสชาติมันดีมากครับขออนุญาต กินไปด้วยตัดไปด้วยเนาะ
อืม
มาไงนะ
มันจะเป็นหยัง
แซ่บปะ หวานไหมเอาแบ่งเอาดิเอาถุงมาใส่นิดนึง เอามาแบ่งเอาเลยมาแบ่งเอาเลย
อันนี้ไปเก็บเอาละ
นี่หมักไฟก็มีนะครับนะ ไปเก็บ <laughs> เพิ่นเก็บไปแล้วแบ่งเอาก็ได้จักหน่อยเอง พอดีเราไปเก็บคนละมุมนะครับเราไปเก็บ อ่าเงาะนะครับแต่นี่ เป็นมุม มะไฟนะครับ
กันก็ไม่จ่ายคืนนะครับ
ลองนับสิ เนี่ย
สามพันครับ
เท่าไหร่นะ
สามพันครับ
ค่าอะไร
ค่าทุเรียนของพ่อครับ
โอ้ ทุเรียนกี่ลูกอะสามพันอะ
สามลูกเหรอครับ
มันใช่เหรอ
สองสองลูกเต็มเลย
สองลูกสามพันโอ้ยมันเป็นแต่สื่อกินบ่ลงฮะ เอาไปทุกครับคุณ
แต่มันทุเรียนอ่อนก็ขายได้
ทุกครับคุณปู่สิทุกครับคุณปู่ก่อน
นะทุเรียนอ่อนก็ขายได้เนาะ
จุบด้วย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 จุบคุณปู่ด้วยจุบคุณปู่ด้วย ปกติ ลูกละห้าพันคุณปู่ก็ยังไม่ขายนะเนี่ยคุณปู่ให้
ทุเรียนอ่อนก็ขายได้เนาะ
กันเกาเฉยๆลูกละสองลูกสามพันเนี่ย
ครับ
กุญแจรถหล่น
ชุบกระดาษโซ่
เก็บกุญแจรถให้หน่อย
ช่วย
วันนี้
อันนี้จะจะเอาจัก
เก็บขึ้นมาและเอามาเป็น
อันนึง
คนมานี่แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่า
อ่างไว้
จะเชื่ออย่างนี้เอาจักหน่วย
ได้แต่กินอย่างเดียวนะครับส่วน
ว่าเอาเท่าไรก็บ่นั่นได้ห่วง
บ่หยัง
ผลผลิต
บ่อ่านกินเบิดเอ้า
ของสวนนี่ ไม่พอคนสั่งนะครับ pre-order นะครับ นี่ ที่แพ็คนี่มีคนสั่งหมดนะครับเนี่ย นี่ฮะ เนี่ยคนสั่งหมดแล้วครับ ส่วนนี้เดี๋ยวแม่ค้าเข้ามารับนะครับเนี่ย
พ่อ
มันไม่ว่ามันจะ
ครับ
นี่ไม่ใช่สีข้าวนะ
ไปไป บอกคุณย่ากับคุณปู่แล้ว
เร็ว
เร็ว ยังเก่าครับ
สวัสดีครับ
มาใกล้ๆ
เออให้ให้ย่าจุ๊บก่อน เออ
เมื่อไรเปิดเทอม
หันหน้ามาในที่หันหน้ามาใส่กล่องเลย
ครับบอก
ยี่สิบสี่ทั้งนานนี่บ่
สี่มิถุนาค่ะ
บ่มักสิมักหยังซั่น
เอาทุกครับคุณปู่สิทุกครับสิ
สวัสดี
ใกล้ใกล้ใกล้ดูใกล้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  โอ
แล้วเมื่อให้กูหอมหน่อย
้
อย่าก้มเสียเรามัน
เออ ตอนนี้กลับแล้วครับกลับแล้วครับลาคุณปู่ครับ สวัสดีพ่อสวัสดีครับ
มันเลือกเชือกเลือกเชือก สักชุบไม่เล็ก